มาเอาบุญข้าวสาก ขยายข้าวสาก ขยายข้าวสาก สัมภเวสีทั้งหลาย โอ้ ได้ปลาตัวใหญ่แท้นี่จ้อยจ้ะ
เฮ้ย ปีกก็พอสองตัวพุ่นละไป
สัมภเวสีทั้งหลาย ขยายข้าวสาก ขยายข้าวสากแล้วต้องพ้อ ค้างไว้นำต้นไม้ต้นไหล ไปนำกำแพง พ่อแม่พี่น้องผู้เพิ่นตายไปแล้วมาฮับเอาซั่น สัมภเวสีทั้งหลายทั้งปวง ข้าวสากเด้อ แต่ว่ายายแล้วแล้ว
ตายอยู่เฮือน จักเลย ตายเนาะ มันตายก็ตาย
อันนั้นคนก็สิว่าตายนอน เอ้า สมองเลยเนาะ
มื้อคืน มื้อคืนยายเอิ้นจังได๋มื้อคืนมา ยาย เออ ยายนี่แหล้วเนาะ ยายเฒ่านี่แหล้ว
บ่เอิ้นขึ้นมาจังได๋
เป็นอยู่ชั่วโมงหนึ่ง ตักข่อยมาเอิ้นอยู่กับพ่อเขาลูกกันตะว่าล่ะ บัดนี้ อุ้ย บัดนี้คือเป็นจังซี่ ยายอยู่ที่เจ้านี่มึนตา มึนตา ตาเหลือก อ้าปากคอวออยู่ของ
ติ มีแต่เสียงติ บ่มีของ นี่ไงหนึ่งก็ไห้บัดนี้ เอ้า เศร้าหลาย น้ำตาเช็ดรวยๆ อยู่
แม่ขาวหากินเด้อ ยื่นเอาเด้อ
เด็กน้อยยายก็ได้ขึ้น ไปใส่ไปก็อีนั่งกอบยายไปใส่เลย
หมอลำหิวข้าวเมาเด้อไม่ใช่เห็นได้ลูกว่ามาลำมูกะ
คือน้ำตะเมเย็นดีว่าตา
น้ำลูกน้ำหลานใครดอกไม่เห็นเด้อ คือบ่เห็นเป็นคนลูกไม่เห็นนั่นดอกว่า ปืนเห็นเหมือนนั่นล่ะ หลานน้องดอกน้ำนุ่งนี่ก็ได้ไม่เย็นบ่ต้องห่วง
สั้น
เยอะแยะ
ยายได้แล้วก็สิไปเก็บตัวบัดนี้
เก็บข้าวสากแล่นดิ
ยันแต่บ่ทันเพิ่นติ ยายแล้วก็สิเก็บ มันคนละเครื่องนะของยายกิจยายไม่รู้นะยายกิจทำไม่เป็นอ่ะเออมันบ่แม่นของค่อยแหม จ้า คนสวย คนสวยก็มายายข้าวสากน้ำหมูเพิ่นย่านดำเพิ่น ลูกน้องเด้น่ะลูกน้องก็มายายข้าวสาก เพิ่นมีซาเล้งอยู่ เออ ยายแล้วก็มาเจ็บเอาสตรอเบอรี่ไปใส่ให้ใส่หน้าไปใส่ทงใส่ทาไปสตรอ ให้เขางาม
อีเนี่ยมันว่าแม่มึงบุญบวชจากไปเขากล่องในเด้อปะนะ มันอยากเห็นแม่ ไปเขากล่องในเด้อแม่ว่าซั่นมันว่า
แล้วแล้ว เก็บใส่กระตาขึ้นเมือบ้าน
ลาวก็หัวแต่สิมานี่เนาะ ลาวหัวแต่สิมา